เดี๋ยวก่อน อ่ามาแล้วพิธีเปิดงานแล้วนะครับ พิธีเปิดงานของเรา เฮ้ย เออ ตบมือตบมือ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อปายนะคะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อปีใหม่นะครับ อยู่ชั้นมัธยมปีที่ห้าครับ ไม่ได้ยินเลย
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันต่อ ค่ะโชว์แรก ค่ะโชว์แรกของพวกเรานะคะ ก็จะมีชื่อว่าปิงปองลอยได้ค่ะ อุปกรณ์น้องๆอยากรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรเอ่ยหนึ่งนะคะ ลูกปิงปองค่ะ สองน้ำเปล่าค่ะ และสามขวดน้ำพลาสติกค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่ปีใหม่คะขั้นตอนของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำน้ำใส่ขวดพลาสติกก่อนครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะนำลูกปิงปองมาวางบนฝาขวดนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายเราจะรีบคว่ำขวดน้ำและไม่ให้ลูกปิงปองหลุดหรือตกออกจากฝาขวดนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ย
อีกไปแล้ว
และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเอามือออกและไม่ให้ลูกปิงปองตกนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม เคล็ดลับนะคะ เพราะว่าแรงดึงภายในขวด ช่วยดึงลูกปิงปองแล้วก็แรงดันจากอากาศข้างนอกช่วยดันลูกปิงปองค่ะ ให้พร้อม เทเลยค่ะเทเลย ค่ะขั้นตอนที่สองนะคะนำลูกปิงปองมาวางบนฝาขวดพลาสติก ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะให้ปิดขวดลงอย่างรวดเร็วค่ะเริ่ม พยุงไว้ประมาณสิบวินาทีนะคะ ให้น้องๆทุกคนนับด้วยกันค่ะหนึ่ง แปดเก้าสิบไปค่ะ น้ำเปล่าเทลงในขวดพลาสติกค่ะ
เธอว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุด ระหว่างใส่
ค่ะขั้นตอนที่สองนะคะ นำลูกปิงปองวางบนฝาขวดค่ะ และขั้นตอนที่สามคว่ำขวดลงอย่างรวดเร็วค่ะหนึ่งสองสาม
นับสิบวิ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไป ไป
ไป
ไป ไปเลย เย้
ว้าวค่ะอุปกรณ์ของเรามี บีกเกอร์ สองน้ำมันพืชค่ะ สามสีผสมอาหาร
ลาวาลาวา
สี่น้ำเปล่าค่ะ และห้ายาวิเศษนะคะ
ยาอะไรเนาะยา
มืดฟูดิ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่ปีใหม่คะขั้นตอนการทำของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำน้ำเปล่าใส่ลงไปในบีกเกอร์ครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะใส่น้ำมันพืชครับ
ได้กระทะก่อนใคร
และขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะนำสีผสมอาหารใส่ ห้าถึงสิบ หยดนะครับ
น้องๆพร้อมน้ำน้องๆนับไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ยังไม่เห็นหยุดเต็งหยุดเลย
เจ็ด แปด เก้า สิบ
ไม่เห็นเต็งหยุดเลย
ค่ะและ
ยกขึ้นยกขึ้นเอาไม่เห็นเอาไม่เห็น ยก
ค่ะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ยาวิเศษลงไปค่ะ
รักษาในโรค มันจะระเบิดไหมเนี่ย
ทำหายบ้าค่ะ
จะระเบิดไหมเนี่ย
ใช่ งั้น
หนึ่ง
พร้อมกัน
สองสาม
มันจะแยกชั้นกัน มันจะแยกชั้นกันเฉย
กำลังอะไรครับกำลังอะไร กำลังอะไร กำลัง กำลังคู่ มองเห็นไหม มองเห็นไหม
ค่ะพี่ปีใหม่
ๆว้าวว้าว
เรามีอะไรบ้างคะ
เคล็ดลับนะครับก็เพราะว่ายาวิเศษของเราเกิดการละลาย และทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ระเหยเป็นฟองอากาศนะครับ และจะนำสีที่อยู่ด้านล่างสู่ขึ้นด้านบนเป็นหยดน้ำนะครับ เมื่อลอยขึ้นสู่ด้านบนเมื่อถึง สูงสุดของ บนน้ำมันพืชแล้วนะครับ จะสามารถแตกฟองอากาศและทำให้เราเห็นเป็นสีต่างๆได้ครับขอบคุณครับ
ว้าวว้าว
ค่ะพี่เวฟการที่เราเห็นสีเคลื่อนที่ไปมานะคะ เพราะว่าเกิดจากน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันพืชค่ะ เราจึงเห็นการทำปฏิกิริยาของสารนะคะ จะหมดไปหลังจากที่เม็ดฟู่หมดฤทธิ์ค่ะ
ก่อนอื่นให้ผู้กล้าของเราแนะนำตัวก่อนนะครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ มาจากชั้นไหน ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวออนวราผู้เกียมาจากชั้นม .สี่ ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำน้ำใส่ลงไปในบีกเกอร์ครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะนำน้ำมันพืชใส่ลงไปใน บีเกอร์ครับ
ไปเลย
ใส่ลงไปเลยนะครับ เห็นข้อแตกต่างไหมครับ ระหว่างน้ำกับน้ำมันพืช เห็นไหมครับ
และขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะนำสีใส่ลงไปในนี้ครับ
ทึบทึบ เออนะครับใส่ลงไปแล้วนะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นดูนะครับ
และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะนำเม็ดฟู่ใส่ลงไปใน ที่เราผสมเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ค่ะระหว่างที่เรารอให้เม็ดฟูทำปฏิกิริยานะคะ
อ่า
เรามาดูผู้กล้าของเราเต้นโชว์กันเลยค่ะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ว้าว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  ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ถ้าน้องๆไม่รู้ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ หนึ่ง ไว้แล้วก็จุดไฟนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเรามีหนึ่งเทียน หนึ่งเทียนไขค่ะสองไฟแช็ก และสามแป้งข้าวโพดค่ะสี่ขวดบีบนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เราจะตั้งเทียนไขไว้แล้วก็จุดไฟค่ะ
ว้าวว้าว
พี่เวฟคะระวังไหม้ผมนะคะ แล้วก็จุดไฟค่ะ ค่ะ จับตาดูดีๆนะคะ
ดูนะครับ
หนึ่ง
เอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
หนึ่ง
ระวังข้างหน้าระวังดีๆข้างหน้าระวังดีๆว้าว
หนึ่
หนึ่งสองสาม
ว้าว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 
ยอดนะครับ
ติดไฟยากหน่อย เพราะโมเลกุลของแป้งไม่ค่อยโดนล้อมรอบโดยออกซิเจน แต่ถ้าเราเป่าผงแป้งที่มีขนาดเล็กมากๆ ให้ฟุ้งและผสมกับอากาศที่มีออกซิเจนอยู่ก็ทำให้เกิดไฟได้ค่ะ
ว้าวว้าว
ลูกโป่งวงล้อค่ะ
อ่าลูกโป่งวงล้อแล้ว ทำยังไงทีนี้
น้องๆรู้กันไหมคะว่าลูกโป่งของเราจะหมุนในลักษณะแบบใด
รู้ไหมครับว่ามันจะหมุนในลักษณะแบบไหน อ่าแบบไหน นี่นี่ เป็นวงรีหรือวงกลม เอาลองดูครับรอดูนะครับ
น้องๆคิดว่าลูกโป่งของเราจะหมุนในลักษณะแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ ค่ะลูกโป่งของเราจะหมุนในลักษณะของวงกลมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ลองดูเลยนะคะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ว้าวว้าว
พี่ปีใหม่คะช่วยเปิดเครื่องเป่าลมให้เราหน่อยค่ะ
อ่านะครับ
ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วหนึ่ง
สอ
สอง
ง
สองนิด
เอา
ไปเลยว้าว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 
เอา
ดูกันอีกรอบ
ดูกันอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า
หนึ่ง
อ่า
สองสาม
โอเคลงมาอีก เย้ โอ้ สุดยอดครับเอาใครจะไป กระโดดรอดตรงนั้น โดดรอดโดดรอดเดี๋ยว เย้นะครับ
เคล็ดลับของเรานะครับก็ เคล็ดลับของเรานะครับก็คือลูกโป่งจะมีลูกโป่งจะหมุนเป็นวงกลมนั่นก็เพราะตามหลักพลศาสตร์การไหลของอากาศ เมื่อเป่าลมบริเวณที่เป่าลมอากาศจะไหลเร็วขึ้นทำให้ลูกโป่งถูกดูดเข้าและเคลื่อนที่ พอถึงจุดที่พอถึงจุดหนึ่งก็ต้องตกลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกพอลูกโป่งกีดกันจึงทำให้หมุนเป็นวงกลมนั่นเองครับ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังข้างหลังพร้อมหรือยัง อ่าพร้อมจะรับรางวัลหรือยังครับอ่า คำถามมีประมาณสิบข้อนะครับของก็มีจำกัดนะครับตอบได้เอาไปเลยนะครับ อ่าคำถามแรกนะครับคำถามแรกคำถามแรก ถามว่า วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของประเทศไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ เอาเดินมาครับเดินมาครับ อ๋อนะครับโอเคนะครับ ให้พวกเราครับแนะนำตัวก่อนนะครับก่อนจะตอบคำถามว่าชื่ออะไร อยู่ชั้นไหน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อประกิต
ฝน
ชมพูพื้นค่ะ
ฝน
อยู่ชั้นม หนึ่งทับสองค่ะ
ฝากแหน่ กูหมายถึงให้คน Google บักควาย
อ่านะครับ คำถามถามว่านะครับวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของประเทศไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับอ่าคนแรกตอบครับ
วันที่สิบแปดสิงหาคมค่ะ
สิบแปดสิงหาครับ
รอด
แปดสิงหา
สิงหาอะไร สิงหายนหรือสิงหาคม สิงหาอะไร สิงหาคมหรือสิงหายน เอาตอบให้ถูกเอาไม่ถูกไม่ได้รางวัล อ่าสิบแปดสิงหาคมของ ทุกปีนะครับอ่า รางวัลนะครับ ตบมือเพื่อนหน่อย ต่อไปนะครับคำถามนะครับนักวิทยาศาสตร์ท่านใดจะรับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ อ่า ครับคำถามอาจจะยากขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่าเพิ่มเลเวลความยากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ ถามว่าถามว่า สิ่งมีชีวิต ชนิดแรกที่ถูกส่งขึ้นไปสู่อวกาศคืออะไร วิ่งครับวิ่งวิ่ง
เล่นแล้ว เออได้กามาน่ะ
แนะนำตัวก่อนนะครับ
ชื่อเด็กหญิงมุทิตาเต่าโพค่ะ
อ่าเต้นเพลงเลยครับผม <laughs> ก็จะต้องถามเต้นก่อนนะเพื่อเป็นสีสันให้กับ เพื่อลดการตื่นเต้นของเรานะครับ เปิดเพลงเลย ถ้าไม่เต้นให้คนอื่นมาตอบให้เนี่ย อ่าไม่เป็นไรนะครับอ่า ตอบว่าอะไร
สุนัขค่ะ
สุนัขมีชื่อว่าอะไรครับ อ่าต้องมีชื่อด้วยดีนะถ้ามีสุนัข นะชื่อว่าอะไรครับใครตอบได้ขึ้นมาเลยสุนัขชื่อว่าอะไร นะ สุนัขชื่อว่าอะไรครับสุนัข เอาใครตอบได้วิ่งมาเลยครับอ่า <laughs> โกลเด้นเหรอหรือเป็นไง ทำคนเดินหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อ้าวสุนัขมีชื่อว่าอะไรครับ
ไลกาค่ะ
อ่าเป็นสุนัขของใคร เอออ่านี่ก็พอแล้วนะครับ ชื่อว่าไลก้านะครับเป็นสุนัขอะไรครับจรจัดที่เขาอ่า จากการทดลองครับนี่คือ สิ่งมีชีวิตที่เสียสละให้กับมวลมนุษยชาติพวกเรานะครับถ้ามีสัตว์ตัวนี้เราก็ไม่รู้ว่าอวกาศมีอะไรบ้างนะครับอ่า มอบของให้เพื่อนครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาโชว์การแสดงการเดินแบบงานแฟชั่นโชว์จากชุดรีไซเคิลนะคะ เชิญรับชมรับฟังทางนี้ได้เลยค่ะ สายตาทุกคู่จงมองมา
นี่คือการเดินแบบแฟชั่นโชว์ที่เลิศจึ้งปัวที่สุดในวันนี้ค่ะ
ชุดแรกนะคะ เป็นชุด Lily Girl นะคะ โดยชุดชิ้นนี้พวกเราจะสื่อถึงสาวน้อยสดใส น่ารักอารมณ์ดี ออกแนวหวานๆนะคะ แต่ภายใต้ความน่ารักยังมีความซุกซนอยู่เล็กน้อยเลยค่ะ
ค่ะชุดนี้แรงบันดาลใจของพวกเรามาจากการแต่งกายสไตล์โคเคนแต่พวกเราได้ดัดแปลงจากการใช้ผ้ามาใช้ถุงผ้าแทนค่ะ เพื่อลดขยะ ที่ย่อยสลายได้ยากค่ะ
ค่ะแฟชั่นโชว์ห้องเสื้อเดอะพีชุด Lily Girl นะคะของน้องปลื้มจิตชมพูพื้น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองค่ะ ขอเสียงตบมือให้น้องเลยค่ะ ค่ะตามมาติดๆชุดที่สองนะคะ ชุด Beautiful Girl นะคะ ชุดนี้พวกเราสื่อถึงสาวน้อยผู้สวยงาม อ่อนหวาน อ่อนน้อม และดูลูกคุณหนูหลานคุณนายมากเลยค่ะ
ค่ะ ชุดนี้พวกเรามีแรงบันดาลใจที่ออกแบบชุดนี้มาก็คือ ในปัจจุบันโลกของพวกเรามีขยะที่ไม่ได้ใช้แล้วเยอะมาก โดยส่วนใหญ่คือถุงพลาสติกและถุงขนม พวกเราจึงนำมารีไซเคิลให้ผู้คนสนใจเยอะมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ชุดที่สองของเรานะคะ คือชุด Beautiful Girl นะคะ ส่วนนางแบบชุดนี้ก็คือเด็กหญิงสุภกรแก้วเกต อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองค่ะ และเด็กหญิงอโนไทยทองเดือนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ ค่ะ ชุดที่สามนะคะ ชุดนี้จะออกแนวแซ่บๆค่ะ ชื่อชุด Vampire Queen และ The Lion King นะคะ ค่ะ ชุดนี้พวกเราจะสื่อถึงความ dark สวย แซ่บโหดสุขุม และขยี้ใจคนดูสุดๆไปเลยค่ะ
ส่วนองค์ประกอบในชุดนี้นะคะ จะมีถุงดำและถุงขนมเป็นองค์ประกอบหลัก ในวัน และเป็นสิ่งที่มีในโรงเรียนของพวกเราค่ะ พวกเราจึงได้นำมารีไซเคิลให้มาเป็นชุด Vampire Queen และชุด The Lion King ในวันนี้ค่ะ
ค่ะนางแบบชุดของเราก็คือเด็กหญิงจุฑามาศโพธินางอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองและเด็กชายณภัทรคำสมจิตอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองขอปรบมือให้หน่อยค่ะ ค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน พวกเรายังมีการแสดงเล็กๆน้อยๆให้ผู้คนดูอีกค่ะ รอแป๊บนะ ค่ะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ น้องโฟกเอวหวานนะคะ จังหวะนี้ ไม่มีใครสู้เด็กหญิงโฟกได้แล้วค่ะ หวานผิวสวย ยกมงให้เด็กชายโฟกเลยค่ะ ค่ะรอบก่อนก็ทำไทยนะ ห้องมสามทับสองนี่ ค่ะขอขอบคุณด้วยนะคะ ตัวแทนห้องมสามทับสองนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ